เอาไว้ จะได้ไม่ห่างกันไกล รู้ไหมเก็บกันไกลเอาไว้ จะได้ไม่ห่างกันไกล เอาไว้แกะบัตรเติมเงินหรือบัตรเติมใจน่าจะได้อัญเชิญคนงามเกินใครนะพี่คนเดียวเดินมานานเกินไปนะอยากเจอไวๆและไม่อยากจะกันไกลนะโสดเหมือนกันเลยนะได้ข่าวงั้นเราเป็นแฟนกันเลยได้เปล่างั้นแต่งเลยมะอ่ะฮะแต่งเลยมะสมบัติก็มีแค่ใจดวงเดียวจะแบ่งเลยไหม
เจอครั้งแรกก็บอกได้เลยเธอน่ะสวยจริงๆนางฟ้าที่เคยบินคงลงจากฟ้ามาเดินดินเธอได้เข้ามาเปลี่ยนชีวิตธรรมดาที่เคยชินทำให้มีรอยยิ้มเวลามาบอกรักให้ได้ยินคิดถึงตัวเธอทุกวันอยู่ในฝันตอนหลับนอนอาจจะไม่ได้มีมากมายหรอกพวกเงินกับทองแต่จะเป็นไปได้ไหมจะเอาหัวใจมาจับจองเอาความในใจใส่ในเพลงส่งไปกับกลอน
เก็บกันไกลเอาไว้ จะได้ไม่ห่างกันไกลรู้ไหมเก็บกันไกลเอาไว้ จะได้ไม่ห่างกันไกลเอาไว้แกะบัตรเติมเงินหรือบัตรเติมใจน่าจะได้อัญเชิญคนงามเกินใครนะพี่คนเดียวเดินมานานเกินไปนะอยากเจอไวๆและไม่อยากจะกันไกลนะโสดเหมือนกันเลยนะได้ข่าวงั้นเราเป็นแฟนกันเลยได้เปล่างั้นแต่งเลยมะอ่ะฮะแต่งเลยมะสมบัติก็มีแค่ใจดวงเดียวจะแบ่งเลยไหม
ทุกๆฤดูกาลก็เฝ้ารอเธอมาเนิ่นนานกลัวเธอจะรำคาญก็เลยต้องเลิกเป็นอันธพาลถึงเวลาแต่งงแต่งงานมาร่วมทำบุญและก็ทำทานเพราะเธอน่ะคือพลังงานให้มีแรงทำงานทำการค้นหาเหนือใต้ออกตกหรือว่าแดนอีสานสุดท้ายได้เจอกับเธอมันก็ว่าเธอคือปาฏิหาริย์อยากจะมีแม่บ้านและอยากจะมีลูกมีหลานแต่กับพี่แล้วทุกๆอย่างในบ้านจะให้เธอบริหาร
เก็บกันไกลเอาไว้ จะได้ไม่ห่างกันไกลรู้ไหมเก็บกันไกลเอาไว้ จะได้ไม่ห่างกันไกลเอาไว้แกะบัตรเติมเงินหรือบัตรเติมใจน่าจะได้อัญเชิญคนงามเกินใครนะพี่คนเดียวเดินมานานเกินไปนะอยากเจอไวๆและไม่อยากจะกันไกลนะโสดเหมือนกันเลยนะได้ข่าวงั้นเราเป็นแฟนกันเลยได้เปล่างั้นแต่งเลยมะอ่ะฮะแต่งเลยมะสมบัติก็มีแค่ใจดวงเดียวจะแบ่งเลยไหมเก็บกันไกลเอาไว้ จะได้ไม่ห่างกันไกลรู้ไหมเก็บกันไกลเอาไว้ จะได้ไม่ห่างกันไกลเอาไว้แกะบัตรเติมเงินหรือบัตรเติมใจน่าจะได้อัญเชิญคนงามเกินใครนะพี่คนเดียวเดินมานานเกินไปนะอยากเจอไวๆและไม่อยากจะกันไกลนะ